เป็นเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้ครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดตัว
ร้อยแปดสิบเจ็ดตัวอันนี้ก็เป็นชุดงัวที่เตรียมส่งลูกค้าครับ
แล่นไปแล่นมา สวยมาก
อันนี้ไปไปยโสมาครับ
ยโสธรจองแล้ว
ครับ จองแล้วครับ
อย่าบอกนะว่าอยู่นี่คือมีเจ้าของมาแล้ว
มีหมดแล้วครับ
มีหมดแล้วครับบอกได้บ่ครับราคาอยู่นี่ครับแพงบ่เริ่มต้นเท่าไหร่
ก็ส่งครับ ราคาเดวัวแดงอายุสองแสนห้าครับไปชัยภูมิครับเป็นพ่อพันธุ์ไปคุ้ม
โต๊ะขาวนี่แม่นบ่ครับ
ตัวขาวครับตัวโบส
บอกราคาได้บ่บอกราคาได้บ่
งัวเท่า ตัวนี้เจ็ดหมื่นครับงัวเท่า
แนะนำแน่
อันนี้คือเป็นวัวชุดที่จะเตรียมไปประกวดครับครับผมพร้อมจะลงสนามแล้วครับอีกสองมือก็เดินทางแล้วครับ
โอ้ยุยุสนามใดครับนี่
จะไปสนามปากน้ำโพนี่ครับนครสวรรค์
อันนี้ถ้วยพระราชทานครับจากสมเด็จพระเทพครับเป็นถ้วยแกรนด์แชมป์
อือ แล้วก็ที่เหลือที่เห็นครับบ่แม่นน้อยๆแล้วพี่น้องครับ
ก็ กันในรุ่นครับแม่น้ำเขาเลยครับ
นี่ครับ หรือว่า แม่น้ำเขาเลย
เขาน้ำเขาแต่น้อยจนเป็นสาว
จากจากอเมริกาแม่นบ่ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมบ่าวเกษตรครับตอนนี้ผมอยู่ อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายทองพันธ์ปกพันธ์ครับเป็นผู้จัดการฟาร์มศุภิสราหรือว่า SR ที่ที่ เฮาหูจักกันในในวงการงัวครับ
อันนี้พื้นที่นี่ตั้งอยู่ไสครับผมบ้านไสครับ
อันนี้อยู่บ้านค่อยนอกครับตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
บึง อือหือหกปีผ่านมา
ก็
จากสิบกว่าโต
ตอนนี้ก็
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้ครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดโต
ร้อยแปดสิบเจ็ดตัว
นะส่วนหลายก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สิเป็นบราห์มันแม่นบ่ครับ
บราห์มันครับบราห์มัน
บราห์มันนี่เลือดลอยเลยบ่
ก็เป็นพันธุ์แท้ทั้งหมดครับ
พันธุ์แท้ทั้งหมดเลย
แล้วก็เกิดจากการย้ายฝากบ้างเกิดจากการนำเขาแม่พันธุ์จากไอ้ฟาร์มชั้นนำของอเมริกาบ้างครับ
อืมอ๋อมีมีน้ำเขาน้ำ
มีนำเขานำครับ
มื้อนี้สิได้เห็นบ่เนาะครับ
มีครับมีครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
<laughs> นี่ครับนี่นี่อันนี้เขาแค่น้ำจิ้มเนี่ยครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นชุดแม่พันธุ์ครับชุดแม่พันธุ์
อืม โอ้โหครับอันนี้เลี้ยงลูกนี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ผลผลิตครับ
ชุดแม่เลี้ยงลูก ครับ อันนี้ก็เพิ่งได้สามเดือนครับ
ผลผลิต อ๋อเอาแม่แม่เลี้ยงลูกเสียอยู่นี่
ครับ
เอาง่ายๆว่าจะต้องอยู่ใกล้คนเลี้ยงอะเนาะ
ครับเพราะว่าแรกเกิดถึงสามเดือนนี่ค่อนข้างงัวจะลูกงัวนี่ค่อนข้างจะอ่อนแอก็เลยต้องอยู่ไกลๆคน
อ๋อ
ครับมีการเสริมอาหารเนี่ย มีพื้นที่ให้เขาอยู่ใช่ครับ ในลูกวัว
ครับผม มีอันนี้คือไฟ
อันนี้ไฟกกครับ เพราะว่ากายกลางคืนน่ะอากาศจะเย็นอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อสปอตไลท์บ้านเฮาเหรอแต่ว่าเฮ็ดให้อบอุ่นได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นร่างอาหารเพื่อฝึกให้ลูกลูกงัวกินอาหารเม็ดครับ
มองนี้ แม่พันธุ์เขาบ่ได้เลย
บ่ได้ครับเขาได้เฉพาะลูกงัว
โอ้นี่ครับเทคนิคอีกหนึ่งเนาะที่เห็นเนาะเอาหมอหมอกบผ้าเชิญเขามา
เป็น ครับ ครับ
เบิ่งสักหน่อยนึงนะครับผม
อันนี้ก็ขยับมาเป็นสองเดือนครับ อันนี้ครับ เป็นแม่พันธุ์เลี้ยงลูกสองเดือน
อื ม โอ้เป็นเป็นแต่กินแซ่บเลยครับอันนี้คือแพงโกล่าเนาะครับ
ครับ อันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่าครับ อันนี้ ปลูกไว้แปดสิบไร่ครับ ที่เป็นแพงแพงโกล่าเป็นตัดสดครับ
แปดสิบไร่ โอ้โหคุณน่ะโอ้โหโชว์เลยโชว์เลย
เป็นแพงโกล่า
โชว์ผ่านกล้องเลยว่าแพงโกล่า
เพราะว่าของเฮาเน้นไปที่หญ้าครับสัดส่วนใหญ่เพื่อให้ต้นทุนมันต่ำ
อื ม อือหือ
ในการผลิตให้ต้นทุนต่ำที่สุดก็คือต้องใส่หญ้าเป็นหลัก เพราะว่างัวเขากินหญ้าเป็นหลักอยู่แล้วครับ
ครับหมอกบพื้นที่ทั้งหมดหลายไปไหนครับเนี่ย
ก็มี ทั้งหมด ตรงนี้ร้อยไร่ครับ
โอ้โห
แล้วก็ แบ่งไอ้เป็นแปลงหญ้าเดินแปลงอีกสี่แปลงใหญ่ ครับ
คิดว่าน่าจะได้เห็นนะมื้อนี้เนาะ
กะข้างบนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาโดรนบินให้ให้พี่น้องเบิ้งนะครับข้างบนว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ครับ แล้วก็เป็นแปลงหญ้าที่เฮาตัดช็อป เป็นอีกร้อยหกสิบไร่ครับ
อากาศดีครับพี่น้องครับผมบอกเลยครับตอนนี้ประมาณบ่ายบ่ายสามกว่าๆได้ว่าค่อนข้างจะเย็นตอนเช้ามีหมอกปะ
ครับ ก็มีครับอากาศเย็นกว่านี้ครับตอนเช้าหน้าหนาวหนาวครับ
โอ้อากาศเย็นสบายเลยครับ อืมครับผม นี่ครับนี่โอ้กำลังรุ่นรอ
ครับ อันนี้รุ่นสองเดือนครับเพิ่งคุดเขาเพิ่งเริ่มหาย
รอ สวย รอรอเลย
ครับ
เอาไปใส่นี่ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมโอ้แนะนำตัวแน่นี่
ครับผมชื่อศิลภพมาตาครับ หมอก็เป็นสัตวบาล SR Farm
ไอ้หมวกคือเป็น เอ็ม เจ ยู อ่ะ
จบมาจากแม่โจ้ครับ
เอาเอาเอารุ่นไหนครับนี่แนะนำตัวนะครับเนี่ย
โคนมโคเนื้อรุ่นเจ็ดสิบเก้าครับ
ตายตายลูกไอ้รุ่นน้องผมตัวนี้เดี๋ยวสิสั่งสอยลงได้บ่เดี๋ยวบ่คือเหรอบ่คือ
ลงได้คือเก่าครับ
บ่ได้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 
ลงด้วยใจครับ
เอิ้นเอิ้นหมอกอบก็ได้เนาะ
ครับผม
เพิ่นได้เตรียมงัวที่จะไปประกวดเป็นบ่ครับ
ครับ ก็อยู่ชุดฟังทั้งผลครับ
แม่นบ่ คนที่ดูแลก็เป็นหมอกอบแม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมแวบไปเบิ่งเนาะรบกวนหมอกอบเดี๋ยวไปเตรียมตัวถ่าเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวตามไปครับผมขอบคุณครับโอ้ยรุ่นน้องแม่โจเฮานี่เองครับผม
ครับเป็นคนฝึกเป็นคนเลี้ยงครับ อันนี้ก็เป็นชุดงัวที่เฮาเตรียมส่งลูกค้าครับ
เล่นไปเล่นมา หึหึเตรียมส่งลูกค้าบ่ครับ
ครับ ก็
อ่า
ส่วนมากเฮายานมเจ็ดเดือนแต่ว่าส่งลูกค้าจริงๆคือสิบถึงสิบเอ็ดเดือนถึงจะส่งเพื่อให้เขาปรับตัว
ครับผม
ให้ได้สมบูรณ์จังสิส่งลูกค้า
อื
นี่ก็เตรียมส่งงาน
ม อันนี้อันนี้อายุหลายปานใดครับหมอกบตัวนี้
อันนี้ก็อายุสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนเนี่ยผมขออนุญาตเบิ่งสรีระเลยครับหมอหมอกบไปข้างนี้
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห
ครับอันนี้ไปไปยโสมาครับ
สวยมาก ยโสธรจองแล้ว
ครับ จองแล้วครับ
อย่าบอกนะว่าอยู่นี่คือมีเจ้าของหมดแล้ว
มีหมดแล้วครับ
มีหมดแล้วครับอ่า
ก็รอรอส่งให้มันสมบูรณ์ก็ส่งครับ
บอกได้บ่ครับราคาอยู่นี่ครับแพงบ่เริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาเดวัวแดงอายุสองแสนห้าครับ
สิบเอ็ดเดือนเนาะตัวนี้อยู่ที่
ครับ
สองแสนห้าหมื่น นะครับผมหมอต้องผสมเองแน่นอนเลยลูกไผ่ตัวนี้
ครับ สมเองอันนี้เป็นลูกไอ้เคซี่เจ็ดศูนย์เจ็ดครับ
เค ซี เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับอือหื
ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดทับสี่เป็นพ่อของอาปาเช่ครับ
อตรง ตอนตอนยกหญ้าขึ้นนี่โอ้โหเห็นสุดยอดเลยครับไปใส่น้อยาโสเนี่ยผมอยากหูจังเลยไหม
อันนี้เป็นรุ่นหลัง ครับ อันนี้ไปยโสครับ
โอ้นี่ครับผม
ครับ เป็นงวดแดงเป็นไปมอบ
มีเจ้าของมาแล้วครับ อันนี้
งานในบุรีรัมย์ครับเดือนธันวา
สุดยอดเลยครับ
ครับ
อ
อันืนี้ก็ไปไปชัยภูมิครับ
ม
เป็นพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูง
อ๋อพอพันพอพันคุ้มฝูงชัยภูมิ
ครับ ครับ
โตโตขาวนี่ไหมวะครับ
ตัวขาวครับ ตัวโบท <laughs> งัวเท่า
บอกราคาได้ป่ะบอกราคาได้ป่ะ
ตัวนี้เจ็ดหมื่นครับงัวเท่าตัวผู้ครับ
เอ้าเหรอครับเดี๋ยวขอขออนุญาตเบิ่งนะ
ตัวผู้บ่แพง ครับ
เพื่อพอฟังอายุหลายไปเลยครับเนี่ย
อันนี้เพิ่งไอ้สิบเดือนครับ
แต่ว่าเพิ่นสิซื้อไปคุ้มฝูงบอกครับ
ครับ
โอเคนะผมว่าราคาพอฟังเนื่องจากว่าอย่าลืมนะครับ
ครับ
SR Farm เป็นฟาร์มดังมากเลยลูกศิษย์ผมหูจักเมิดครับมีผมเหรอผมยังไม่เคยมาครับผมมาเธอแรกตื่นเต้นหลายครับ
ครับ ครับ
เอาอันนี้พันหยังครับนี่พันหยังนี่
<laughs> อันนี้พันลอย
<laughs> พันหลอยโอ้
อันนี้เป็นชุดคลอดใหม่ครับเพิ่งได้ไอ้สามสี่มื้อ
อ่าหมอกบพาไปเบิ่งแน่พาไปเบิ่งแน่
ชุดนี้ครับ ครับส่วนมากเขาก็จะมาอยู่อยู่ในช่องของเขาครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับพี่น้อง
เป็นเป็นช่อง เป็นช่องสำหรับลูกงัวเขามา
น่ารักมากน่ารักมาก
เวลากินนมเขาก็จะออกไปครับ
นี่ครับอืม
กินนมแล้วจะเขามานอนมาฝึกกินอาหารครับ
หมอหมอหมอกบอยู่ด้วยความผูกพันนะนะผมเบิ่งแล้วโอ้อันนี้จักมือแล้วครับนี่
ครับ อันนี้เพิ่งสามมือครับ
แม่เพื่อนก็อยู่นี่แม่นวะครับห่วงเลยนะ
เนี่ยครับแม่ครับ ครับ
เพิ่งอายุสามมือครับสุขภาพดีมากเลยโอ้พี่น้องครับเห็นแล้วก็อ่อนซ่อนครับโมเมนต์แค่มองนี้ได้ครับอันนี้ที่ผมทายนี่ผมว่าวังหาเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละของฟาร์มครับนี่
ครับ อันนี้เป็นงัวคลอดครับเป็นงัวเตรียมคลอด
อ๋อ อ๋อเตรียมคลอดลอกคลอด
เพื่อ ส่วนมากก็เข้าแปดเดือนครับ เพื่อฉีดยาบำรุง
อ๋อท้องแปดเดือนแล้วก็เลยเขาต้องเขามาอยู่นี่
แล้วก็ตรวจ ครับ ครับ เพื่อปรับลดอาหารในบางตัวที่พร้อมกับเพิ่มอาหารให้บางตัวที่อ้วนก็ลดอาหารนี่ครับเพื่อปรับ
อื
body score ให้เหมาะสมในการคลอดครับ
ม อืม
อันนี้ก็จะส่งผลในตัวลูกว่าจะคลอดง่ายคลอดยาก ลูกตัวใหญ่ตัวน้อยเองครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับโอ้โห
แล้วก็มาตรวจทามาตรวจไอ้การเตรียมคลอดเพื่อหาปัญหาว่าเราต้องจัดการปัญหาอะไรถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น อาจจะคลอดยากคลอดหยังนะครับเพื่อเตรียมไว้นี่ก็เป็นงัวรุ่น
อือหือ โอ้นี่สวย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 ตัวนี้ครับ
ครับ อันนี้เป็นเกิดจากแม่น้ำเขาครับ จากฟันฟาร์มชั้นนำของอเมริกาของ วี แอล
อันนี้คือแม่พันธุ์น้ำเข่าแต่
บอครับในรุ่นลูกที่เอามาปรับปรุงพันธุ์ครับ
อ๋อ
ในรุ่นแม่เพิ่นน่ะนำเข้าครับ
แม่น้ำเข่ามา
ครับเกิดจากแม่น้ำเขาครับ
โอ้สวยสวยสวยพี่น้องเห็นคือผมบนเนาะครับหนังนี่ย่นเลยนะครับนี่อันนี้ได้ขายป่ะครับหรือว่า
เป็น อันนี้เขาเก็บครับ เก็บเพื่อจะต่อยอดเพื่อเป็นแม่พันธุ์ที่ดีในอนาคตต่อไป
อือหื อสวยสวยสวยมากอันบุขายเป็นป่ะครับ
บอ <laughs> ก็ครับ
เออมาหยอกมาหยอกนี่นะครับพี่น้องเพื่อสีมาเด้แถวภาคอีสานครับ
<laughs> ครับสีแดง
สีถูกสีแพงกะ
แดงไว้ก่อน
แดงไว้ก่อน <laughs> นะครับนี่ครับ
<laughs> ครับ เป็นงัวยานมมาครับเพิ่งยานมมาเพิ่งหกเดือนครับ ชุดนี้
อ๋อครับ
ครับ เพิ่งเริ่มกินอาหารหกเดือนแต่ว่าจะมีเจ้าของหมดแล้วล่ะครับเหลือแต่รอส่ง
นี่ยานมมาแล้วครับ เอ้าเหรอครับ
ครับก็เลี้ยงให้เพื่อนหมดละสัก
อื
สามสี่เดือนพุ่นนะสิบ สิบเอ็ดเดือนจังส่งเพิ่นครับให้มันสมบูรณ์อีหลี
ให้ ปรับตัวเนาะเอ้าตัวนี้มันหยังนี่คือตันแขนดีแท้
อันนี้ก็เป็นชาเบครับเป็นเป็นแม่พันธุ์ที่เฮา
เออชาเบ บามันกับชาโลเล่
ครับเป็นแม่พันธุ์บราห์มันที่เฮาบีดลูกออกมาบ่สวยก็คอดกับชาโลเล่เพื่อจะเอา ไอ้แม่รุ่นนี้ขึ้นมาเป็นแม่รับ
อ๋อฮะ อ๋อ
ครับเพื่อจะบ่ได้ไปซื้อแม่เขามาจั่งซี้ครับ
อือฮึ
ทีนี้ก็จะเป็นแม่รับแม่ตัวรับ
ครับผม
เพราะว่าเฮามีตัวอ่อนอยู่ในถังเฮาแล้ว
อ๋อใหญ่ฝากน้ำ
ครับเพศใหญ่ฝากรวมครับ
หมอกบเฮ็ดเป็นบ่นี่
เฮ็ดเป็นครับเฮ็ดเองครับ
ว้า สุดยอดเลยครับผม
ครับ
นี่ครับชาเบชาเบก็คือ
ก็เป็นบราห์มันร้อย
ชาโลเล่กับบามันเนาะ
ครับ
เอ
ชาโลเล่ร้อยบราห์มันร้อย
อแต่มันตะหักเนี่ยคือการ์ตูนนี่แหละครับ
ครับ เป็นงัวประกวดที่จะเตรียมไปงานครับ
อ๋อโง่ประกวดนะครับ
ครับ
โอ้ทีมงานคือหลายเฮนออยู่นี่ครับผม เอาขึ้นหนีมาแล้ว <laughs> เอาหมอกอมมาแล้วครับมาแล้วถ้าเขาข้างไหนดีครับนี่ ฮะเขาทางไหนครับ เขาทางไหนฮะอ่ามา โอ้โห อันนี้คืออย่างครับผมแนะนำเนี่ย
อันนี้คือเป็นวัวชุดที่จะเตรียมไปประกวดครับ
คนที่เตรียมงัวเนี่ยมันต้องมีไม้กายสิทธิ์บ่จังไหนครับ
ไม่ชูสติกครับเอาไว้จัดท่าครับ
คือถ้างัวเห็นไม้นี่ปุ๊บนี่มีแห้งเลยบ่
แม่นครับเก้าก็คือการให้รางวัลงัว
<laughs> โอ้เก่าเนาะเก่า
จัดท่าครับท่ายืน
โอ้นั่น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 น่ะโอ้ ตัวนี้แนะนำเนี่ยบราห์มันตัวนี้อายุหลายปานใดแล้วครับหมอกอบ
ตัวนี้อายุสิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือนนะครับผมหลังจากที่เขาคัดเลือกแล้วเนาะหมอกบเนาะ ว่าตัวนี้มีลักษณะดีแล้วเขาจะเริ่มต้นจากไสครับสั้นๆง่ายๆเลย
ถ้าเป็นอยู่ฟาร์ม SR เฮานะครับตั้งแต่สองเดือน ขุดเขาแล้วทางฟาร์มก็จะใส่ขุมเลยครับ
คือหยังครับคือหยัง
ใส่ขุม
อ๋อครับ
ขุมฝึกตัวนี้แล้วก็ จะมีเชือกให้ งัวเหยียบครับแล้วก็เวลาเขาเข้าไปใกล้ๆจังซี่ก็สิจับงัวได้ง่าย
ครับ อือหือ
งัวก็สิเชื่อง
ตอนนี้ฝึกได้โดนไปครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ก็ฝึกโดนแล้วครับ
ประมาณประมาณ
ประมาณ ตั้งแต่หกเดือนตอนนี้สิบสองเดือนแล้วครับหลาย้ก็
โอ แสดงว่าอยู่กับเฮ้ามาก
เอาเข้ามาดูแลอย่างดีครับ
อืมครับให้สมบูรณ์ที่สุดอะเนาะ
เรื่อยๆ ครับผม
ครับตอนนี้ก็คือเชื่องแล้ว
ครับผมพร้อมจะลงสนามแล้วครับอีกสองมื้อก็เดินทางแล้วครับ
โอ้ โอ้ยุยุสนามใดครับเนี่ย
จะไปสนามปากน้ำโพนี่ครับนครสวรรค์
ปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวพี่น้องเพื่อติดตามเนาะ SR Farm โอ้ศูนย์เจ็ดหกนะครับผม SR ศูนย์เจ็ดหกเป็นไรครับง่ายๆเอาให้เบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
ครับผม ลักษณะเด่นของของงัวเฒ่านะครับก็คือจะเจ้าเนื้อแล้วก็ จะออก ไว้จังหน่อยเนื้อสะโพก
อือหือ
กระดูกครับลักษณะเด่นของงัวตัวนี้
บ่บ่บ่ต้องเอาหลายบ่ต้องเอาหลายเดี๋ยวเก็บไว้ปากน้ำโพ
ครับ ครับผม
แม่นบ่
ก็คือคัดที่เด็ดที่สุดในรุ่นแล้วครับ
เอาที่เด็ดแล้วแม่นบ่ครับอ่าเดี๋ยวสิได้พ้อกันแม่นบ่ครับเอาง่ายๆกันแล้วกันผู้ใดเป็นคนขัดระหว่างสองคน
<laughs> ลูกลูกพี่ครับ
ลูกพี่กัดแม่นบ่ครับว่า
<laughs> ไปต้อง
สายตาบ่น่าจะพลาดนะแม่นบ่ครับ
ครับ
บ่ตื่นกล้องเลยไหม หมายถึงงัวเลยครับบ่ตื่นกล้องครับ โอ้โห ครับ นี่ครับนิ่งมาก เอาเอานิ่งอีหลีได้ครับเนี่ย สวยมาก หมอกบ
ครับ
มีคนหายไปในตัวนี้
ตัวนี้ขายเหรอครับแล้วก็รอส่ง
ฮะ เอาเอาอีหลีครับ
ครับ อันนี้ก็
เป็นพอพันธุ์มันบ่ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ครับเพิ่นเอาไปคุ้มฝูง
เอส อาร์ ศูนย์เจ็ดหก เอานี่เอาไปใส่
ไปซีคิวครับ
ไป ซี คิว โคราชบอกราคาได้ป่ะเลขกลมๆก็ได้บ่ต้องเอาเลย
ก็อยู่หกสิบห้าครับ
โอ้โห หกสิบห้าครับแต่ว่าเบิ่งสรีระแล้วก็บ่ธรรมดาครับตัวนี้ครับ สุดยอดแสดงว่าที่ผูกไว้นี่แม่นหมดเลยบ่ว่าหมอกอบ
ครับอันนี้คือจะ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ไปร่วมงานครับ
โอ
แต่ว่าทุกตัวต้องได้รับการฝึกครับ
้ อื
เพื่อให้
ม
คนเอาไปจูงได้ได้ฝึกได้
สุดยอดสุดยอดโอ้ย
ตัวแม่
อ่อนซ่อนครับ พูดนะ
แขวนเพื่อฝึกสมาธิ
บัดนี้ผมถามเล่นๆเนี่ยขาวกับแดงเนี่ยถ้าเป็นพ่อพันธุ์น้ำกันเนี่ย ใส่ทำกันเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยราคาต่างกันบ่ แดงกับขาว
วัวแดงก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นครับเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นถ้าถ้าถ้าเป็นตัวขาว
ถ้าเป็นงวดเท่าก็อยู่หกสิบห้าหกสิบนะครับประมาณ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นงัวรุ่นงัวน้อยมาครับ
ครับงัวน้อยในรุ่นลูกงัวเลย
อืมอืมยกเว้นยกเว้นว่าเป็นแม่พันธุ์
ครับแม่พันธุ์
อีกราคาหนึ่งเลย
อีกราคาหนึ่งครับแม่พันธุ์อุ้มท้องก็จะอีกราคาหนึ่ง
ละ อืมครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณหมอกอบครับผมโอ้ยครับสุดยอดเลย โอ้เทาโบ๊ทตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยอันนี้ก็จะบอกว่ามีเจ้าของหมดแล้ว
มีครับตัวนี้ไปศรีสะเกษครับ
<laughs> บัวท่านเนี่ยนี่ครับผู้ใดอยากได้นี่บัวท่านครับ
ไปศรีสะเกษอันนั้นไปสุรินทร์
ศรีสะเกษนะครับผม นี่ครับ
แดง
อันนี้ฟังนี่ครับ
ไปสุรินทร์ครับ
ให้พี่น้องมักง่วได้เห็นครับว่า
แปดเก้าเดือนสิบเดือนครับ
มัน อ่าครับ สุดยอดครับ พวกนี้ถ้าได้รับการฝึกแล้วนี้รับประกันแล้วเนาะความเชื่อง
ครับความเชื่อครับเพราะว่าเน้นเน้นจริงๆคือความเชื่อ
ลักษณะอย่างต่างๆเนาะ อืมโอเคครับ
ในการปรับปรุงพันธุ์
ครับขอบคุณขอบคุณหมอกอฟครับผมขอบคุณครับผมโอ้ยศิษย์เก่ารุ่นน้องแม่โจ้ผม
ครับผม
โอ้นี่ครับผมนี่คือการันตีครับความสำเร็จของ SR Farm ครับพี่น้องครับ
อันนี้ถ้วยพระราชทานครับจากสมเด็จพระเทพครับเป็นถ้วยแกรนด์แชมป์
อือ แกรนด์แชมป์เลยมั้งครับแมนฟังสายมือก็คืออยู่สุพรรณเนาะ
ครับสุพรรณบุรีรัมย์แล้วก็งานซีคิว
ปี ปีอันนี้คือถั่วยังครับนี่
อันนี้ก็ของกรมครับถ้วยไอ้แกรนด์แชมป์งานขอนแก่นครับงานมข
อ๋อของงานมขของกรมปศุสัตว์มันวะครับกระส่งประกวด
ครับแกรนด์แชมเปี้ยนครับ
ครับแล้วก็ที่เหลือที่เห็นครับบ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องครับ
ก็ ก็ในรุ่นฮะที่เขาร่วมงาน
นี่ครับ มกมกบย่างไปนะย่างไปสักหน่อยนึงนะครับว่าพ่อยกตัวอย่างให้เบอร์ซันโอ้
ครับ ก็อันนี้เป็นงานมทสครับเป็นงานแดงของมทสได้รีเซิร์ฟครับรีเซิร์ฟ
มอสุรานารีเนาะ ส่วนหลายผมเห็นแล้วรู้สึกว่าสิเป็นบราห์มัน
ครับเป็นบราห์มัน
กับงัวแดงแม่นบ่ครับบราห์มันแดง
ส่วนมากเฮา บีดบราห์มันแดงครับ
อื
เป็นหลัก
ม
ก่อนหน้านั้น
อันนี้ผมบ่ได้เตรียมกับหมอกบด้วยครับมาแบบบุกเลยครับก็เลยสิลกสักหน่อยนึง
เป็นห้องทำงานครับ
ผมให้หมอกบแนะนำเนี่ย
อ๋อมันก็
พระเอกสองตัวสักหน่อยหนึ่งเพื่อสิได้พาสิได้เบิ่งครับให้เบิ่งแหน่
ก็ส่วนมากที่ ที่เพิ่นมีลูกก็เป็นอันนี้
หมุนหมุนมาให้ผมเบิ่ง
ไอ้ ศูนย์ศูนย์สี่ครับ
ใช่ครับผมให้เบิ่ง
นี่เป็นเอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สี่ ในรุ่นลูกก็มีไอ้ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปด ที่ขายน้ำเชื้อตอนนี้
อันนี้อี
ที่เป็นนั่น
ที แม่นบ่ครับผม
ครับเป็นอี ที ครับเป็นลูกสติงเล่
อ๋อลูกสติงเลอันนี้เจ้าตัวตัวจริงยังอยู่ข้างบนบ่
ครับ ครับ อยู่ข้างบนครับ
อันนี้อีกตัวหนึ่งครับผมนี่เอสอาร์
อันนี้เป็นถ้วยไอ้เป็นงัวแกนแชมป์เฮาครับไอ้ เอส อาร์ ศูนย์สองหนึ่ง
ล่าสุดเล่นบ่นี่หรือว่า
ครับ
โอ้ครับ
อันนี้ก็อยู่คุ้มฝูงอยู่ข้างบนครับปล่อยคุ้มฝูงแต่ว่าท่านได้รีดน้ำเชื้อครับ
อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ปล่อยคุ้มฟูง ยังบ่ได้นำเชื่อแต่ว่าได้รางวัลหรือเปล่าครับ
ครับ ก็นี่แหละครับถ้วยที่เพิ่น
อ๋อ
เห็นอยู่นี่ครับเป็นถ้วยของเพิ่น ครับ
สามถ้วยเลยนะครับ
สี่ถ้วยครับของ
สี่ถ้วยของเพิ่นหมดเลย
ครับ
ตัวไหนครับหมอกบ
ก็ เอส อาร์ ศูนย์สองหนึ่งครับ
ให้พี่น้องเห็นนะครับนี่ครับนี่เอส
ครับ
อาร์ ศูนย์สองหนึ่งอายุอะไรไปได้แล้วครับ
อันนี้สามสิบแปด สามสิบเก้าเดือนนะครับ
อื
แต่
มติดตามครับพี่น้องติดตามจะได้ติดตามครับ
ประมาณนี้ ครับ ก็ มีลูกออกแล้วครับมีลูกออกแล้ว
อยู่อยู่ในฟาร์มเขาเองเลยบ่ครับ
ในฟาร์มครับ
โอ้บังครับบ่แม่นน้อยๆนะครับถ้วยหลายครับ
ครับแต่ว่าบ่ทันได้เข้าศูนย์รีด เฮายังรอดูลูกอีกอยู่ครับ
อ๋อครับ
เพื่อทดสอบลูกให้ดีที่สุด
ครับผม
ในการรีดครับ แต่ก่อนมันเป็นฮักนะข่อยนอกเนี่ย
อ๋อฮักนะวะ
พอดีลมมันแห้งมันเลยเอาห่อนหูกไป
อ๋อเหรอฮักนะข่อยนอกดิ
ครับ ครับ
โอ้อ่านมาจากไหนนะกานะ
กันนะข่อยนอก
ข่อยนอดิ
ครับ
อ๋อฮักนะข่อยนอก
ครับ
อ๋อซื้อซื้อหมู่บ้านเนาะ
ลมเอาห่อนหูกไปกินกับกอไก่
ซื้อหมู่บ้าน
ครับ
พูดครับบ้านหมอกบครับ อยู่ข้างบนดอยครับบ้านบ้านบนเขาครับเขาทั้งหลังเลยด้วยเนี่ย
บ้านนึกเขา
ผมได้คุยกับพูดพี่คำพูนครับเจ้าของครับใจดีครับผมโทรเหรียญกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นบ่อยากมาออกซื้อครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวลา แต่ว่า
งานหลายครับช่วงนี้
ให้เบอร์โทรเลยครับ โทรหาหมอกบเลยสันว่าโอ้โห
ครับ
ซ้ำ
งานเพิ่นหลาย
หมอกบนี่ซ้ำเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่าซั่นนะ
อันนี้ก็เป็นแม่ทองครับ แม่ทองปล่อยแปลง เป็นงัวนอกงัวนำเขา
โอ้ครับ เดี๋ยวว่าเหรียญเด้อครับย่างขึ้นเขา
นี่ก็เป็นมือสุดท้ายแล้วเป็นฟางแล้วครับหลังจากกินยามาเบิดมือเป็นฟาง ฟางจะเป็นไหมือสุดท้าย
ครับผม อือหือ
ครับ
เอากำลังเอาไปให้มันวะครับ
ครับ หลังจากที่กินยาเต็มที่แล้ว
ไปเอาผมผ้ายางเลยครับวันนี้
ครับ
ผู้ใดเป็นคนเหลือทำเล่นี่ให้เบาเลยเนี่ยเอา
ก็มาพร้อมกันสองคนครับมาเลือกกันสองคนนะครับ
เอ่อหมอกบกับเจ้าของฟาร์ม
กับเจ้าของฟาร์มครับมาลุยกัน
โอ้
ลุยเห็ดปลูกหญ้าแต่ละต้นต้องผ่านมือสองคน
แม่นบ่ครับเอ้าไป
แปลงหญ้า
ผ้านำแนะนำเลยครับนี่
อันนี้เป็นงัวทองครับงัวทอง
อยู่ขอกข้างบนเนาะครับเนาะ
ครับเป็นงัวทอง นี่เป็นพ่อพันธุ์เนาะเป็นซูซูซี พอดีมีงัวตัวหนึ่งเพิ่นยานมมาเป็นสัตว์ก็เลยเอามาคุมลองเบิ่งว่าเพิ่นนี่ยังทับได้บ่
โอ้
อันนี้สิบสี่ปีครับ
อายุสิบสี่ปีแล้วเบอร์อย่างนะครับผม
ครับ อันนี้ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ
เอส อาร์ ศูนย์สี่ปาดไอ้เพนิสไหม เพนิสกับใคร
ครับ
<laughs>
ผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่า
สุดยอดเลยเท่าเท่าแล้ว
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอาสวัสดีไหมสวัสดีไหมนี่
สวัสดีครับ
อันนี้คุณหมอยังครับผม
เด็กฝึกงานครับ
<laughs> โอ้ยลูกศิษย์ผมนะครับผมมาเยี่ยมลูกศิษย์มาเซล
อันนี้ครับ เป็นงัวสาวทองครับเป็นงัวสาวทอง
อันนี้งัวสาวท้อง
ครับ
อันนี้คือของเขาเองเขาเก็บไว้เป็นบ่ครับเขาเขาบ่ได้
ก็มีของเฮาเองบางส่วนแล้วก็เป็นแม่นำเข้าก็มี
อ๋อ
อย่างของฟาร์ม ของโมเรโนแล้ว
ใช่ครับใช่ครับขอขอเบิ่งนำเข้า
นี่ฮะชุดนี้
เป็นเป็นลูกแม่นบ่ครับลูกของแม่นำเข้าใช่ไหมครับ
ไม่เป็น
หรือ หรือว่า
แม่นำเข้าเลยครับ
แม่นำเข้าเลย
เฮานำเข้าตั้งแต่น้อยจนเป็นสาวจน
จากจากอเมริกาแม่นบ่ครับโอ
ครับนี่ก็ท้องกันหมดแล้วครับ
้
ท้องสัดส่วนใหญ่แล้วล่ะ
นนนน มามามาหาอาจารย์นะอันนี้ก็เป็นนักศึกษาฝึกงานจากมอกาฬสินธุ์ครับที่ผมมา มามาเยี่ยมนนคุยมันรู้เรื่องบ่ล่ะมันมันเป็นงัวนำเข่าได้ครับ
ต้องต้องเว้าภาษาอังกฤษ
โอ้ย
บอกว่าคุยภาษาอังกฤษไหมงัวนำเข่าไหมคุณครูบอกไหม
โอ้ย
Hello อะไรก็ว่าไป What your name เหรอ
Hello
Hello, what's your name? My name is
<laughs> เอาเอาเอา เป็นวัวนำเข้าอย่างเงี้ยครับมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่หลังจากที่เขามา
ก็หลักแสนครับหลักแสน
หลักแสนมันวะครับ
ครับครับ
โอ้โห
เป็นฝรั่งมาอยู่บ้านเฮาฝรั่งมากินปลาแดกแล้วบัดนี้ <laughs>
<laughs> นี่ครับผม เนี่ยนี่ของจริงเลยครับนี่
ครับ
คนงานเพิ่นกำลังเอา เป็นเป็นอาหารว่างปิดท้ายแต่ละมื้อแม่นวะครับ
เป็นมือ ครับครับ
คือคือไอ้
คือ
เฟื่องหรือหญ้า
เป็นเฟืองครับเป็นมือสุดท้าย
อ๋อเฟื่องอัดก้อนเลยเนาะอืมครับ
เพื่อบ่ให้ขี้มันเหลวเพราะว่าเราใส่หญ้าเป็นหลัก
อือหือ อ๋อ
เพราะหญ้ามันมีน้ำอยู่แล้วในหญ้า
ครับนี่คือเหตุผลเนาะ
ครับ แล้วก็ฟางจะเป็นตัวดูดซับน้ำ
ครับ
เพื่อให้ขี้บ่เหลว
โอ้อ่อนซ่อนครับพี่น้องครับเบิ้งครับ
ครับ นี่เป็นแพงโกลา
สุดยอดเลยครับ
พ่อพันธุ์ที่แกนแชมป์อยู่ฟังบ่ครับ ครับปล่อยไว้นำแม่เลี้ยงลูกเพื่อกระตุ้นให้แม่เลี้ยงลูกเป็นสัตว์ แล้วก็เข้าทดสอบ
ตัวนั้นมันมาครับ
ครับ เป็นแม่ยานม
สุดยอดสุดยอด
บ่ดีพร้อมก็เลยเอามาอัดอาหารก่อน ครับเพิ่นยานมลูกข้างหลัง
อืม แสดงว่าหมอกบ เบิ้งถูกตัวได้นี่ จากที่ผมคุยเล่นๆเนี่ยผมไม่ได้ย่องเด้ผมไม่ได้ชมเด้
รู้ รู้ รู้ทุกตัวครับ
เออลูกทุกตัวน้ำเนาะ
รู้พันธุกรรมทุกตัว
อืมตัวใด
ครับ
สุขภาพบ่แข็งแรงก็เอามา
ครับ เอามาอัดอาหารมาครับมา
ปรับตัวอื มครับนี่แหละครับคนเลี้ยงงัวอีหลีครับบ่แม่นว่าสิเลี้ยงว่าเป็นหน้าที่เด้
ครับ ครับ
ผมมองเลย ว่าหมอกบนี่สิเป็นคนฮักเลยล่ะผมว่า
ครับ
ซ้ำเหมือนคือของเจ้าของเนี่ยแต่บ่เป็นของเจ้าของก็ซัง
ก็บ่แม่นครับ ท่าน
<laughs> นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับยังไม่จบเลยครับนี่ โอ้ยครับอ่อนซ่อนครับให้เบิ้งเอาว่าเขาเป็นลูกๆครับ SR Farm อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม
อันนี้เป็นแม่เลี้ยงลูกชุด ห้าหกเดือนครับ
อ่าเดี๋ยวผมสีเข่าไปน้ำบอลหรือจะเอาโชว์หมองไหนดีครับผมให้สักหน่อยนึง เพราะเป็นน้ำจิ้มเพราะเป็นน้ำจิ้มจูงจูงไปหมองนั้นก็ได้ครับข้างหลังตัวน้อยตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป นี่ครับผมอยากเบิ้งซีละโอ้โห ให้ถึกแดดสักหน่อยนึงครับไปก็ได้ครับถอยหลังไปเดี๋ยวผมตามเข้าไป มันสูงหลายปานใดน้ำหนักประมาณไหนคิดว่าครับ
ครับ
<laughs> ที่เป็นงัวท้องปล่อยแปลงมีปัญหาอย่างบ่
บ่มีอะครับ เพราะว่าเขาก็ได้ออกกำลังกายได้ไปรีแลกซ์ครับบ่ได้มีผลหยังครับ
อืม
งัวท้องควรได้ย่างได้เดินครับ
ปะเอายางกลับ
เพื่อลดความเครียดในการอุ้มท้องเขา
สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้
สวัสดีครับผม ศิริศักดิ์วงศ์คงครับ นักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับผมอยู่ได้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับ
อดทนได้แม่นวะปรับตัวได้แล้ว
ได้ครับ อยู่ได้ครับสบายครับเขาได้คลุกคลีกับงัวมากขึ้นแล้วเขาได้รู้กับการรักษาการไอ้ ที่สิปรับตัวเข้ากับงัวแล้วงัวแบบนี้เราควรสิวิธีจับงัววิธีไอ้บังคับงัวเนี่ยครับ
ว่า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 ให้ดีนะครับไอ้คุณหมอไปอยู่ข้างหลังเลย
ก็ได้เฮ็ดครับกับพี่หมอก็สอนทุกอย่างครับมีผสมเทียมแต่งกีบล้างมดลูกก็ขุดเขาตีเบอร์ครับฝึกงัวประกวดฝึกจับงัวเป็นหมดครับ
โอเคครับผม ฝากนะครับฝากให้พี่น้องนะว่า
ก็ ก็
ถ้าผู้ใดสนใจจังใดครับผม
ผู้ใดสนใจก็ก็มาเบิ่งครับศุภิสราฟาร์มอยู่บึงสามพัน ก็ก่อนเบิ่งก็โทรโทรสอบถามได้ครับก็เบอร์ ศูนย์เก้าหก สองสองสี่ห้าหกเก้าสองครับเบอร์หมอกบครับ
ครับหมอกบเนาะเป็นผู้จัดการฟาร์มอยู่นี่นะครับผม
ครับ เป็นผู้จัดการฟาร์มที่นี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับผมนี้ครับ SR Farm ครับจาก
ครับ
อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมขอบคุณหมอกบแล้วนะครับผม
บึงสามพัน
ครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมคลิปจากบ่าวเกษตรครับขอบคุณครับเอาปิดท้ายตัวนี้กันแล้วกันครับ ไม่สิ ให้เห็นบรรยากาศครับ โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน